นี่เป็นกาที่เหลือครับดำ10ไร่กับอีก5ไร่เป็น15ไร่แล้วครับ2กระสอบได้นี่ครับนี่ที่ตกกาไว้นี่ครับครับ2กระสอบปุ๋ย ประมาณงานกลัวๆนี่แหละครับ
แต่ยาวเติบอยู่เนาะ
ครับได้หลาย
มึงปัดยิ้มใส่เด้อถ่ายรูปเด้อนั่นน่ะ
ได้ 15ไร่แล้วครับที่เหลืออีกนี่เหลืออีกประมาณจัก100มัดนี่ครับกะได้ไปครับนี่
อยู่พุ่น
นี่ไหมครับนี่ไหมมองยกนี่
บ่ฮู้ว่ะ
200มันว่าปาดกาเพียงเอวแล้วครับกา ยาวคักยาวเนี่ยลกง่ายบ่ครับนี่
ง่าย
โอ้กาลกง่ายหน้ากาลมดี
อ่า
ครับบางหม่องเห็นเพิ่นลกกับขี้ดินอยู่นั่งตั้งลกเลยครับ
แม่น
บางหม่องเพิ่นบ่มีน้ำอันนี้ถึงมีน้ำ
อันนี้มีน้ำมันใหญ่
ครับถึงกากะใหญ่
ยาวพร้อมลุกง่ายพร้อม
2เดือนกว่าๆแล้วครับนี่กานี่ ฝนก็ของก็มาตก
ดำแล้วถอกเลยว่าซั่น
ดำแล้วถอกเลย อันบ่ต้องแตกกอยากนะครับเนาะ
อ่า
มีปีหนึ่งผมดำตอนเดือนสิงหาบ่ปีนั้นบ่มีฝน
อ่า
ดำแล้วมันก็ ออกอันห่วงเลยเสร็จแล้วก็ไล่เบอร์รี่เขาอันสีม่วงๆกัน
เขาเลยบุรีเต้น
ครับปีหนึ่งอันบ่มีฝนบ่มีฟ้าหลายดำแล้ว
อยู่นี่แม่นบ่
ถอกเลยคือว่าล่ะครับ
อยู่บ้านเฮาแม่นบ่
อันอยู่พุ่นแหละครับอยู่ <laughs> เกษตรนั่นครับ อยู่บ้านเฮาดำปีว่าหันก็งามโพดแล้วครับ แต่กอย่างดีหน้าดำนี่ วิธีการลกกาครับพี่น้อง อันจังซี่ได้ตัดใบมันออกบ่ครับยามไปดำ อ๋อต้องตัดใบแม่นบ่ครับให้มันแตกปงใหม่เนาะครับ
ตัดบ่ได้
อ๋อ
ตัดถอดออกบ่ออกแล้วเงาโพด
ครับ ลกกาแล้วก็สิได้มาปั่นไว้ครับมื้อแลงก็มื้ออื่นก็สิท่าดำตะกร้า ดำไว้ตาอันให้กบให้หยังมาส้น มา ปล่อยกบไว้ครับบัดนี้
งามกางาม
กางามแม่นบ่ครับโอ้ ให้มันเฮ็ดอันให้มันสบจังซี่ซุปีคือสิดีเนาะครับเนาะ
ปีนี้กำลังได้ลกกางามนี่แหละ
ครับ
คนเฝ้าก้อนกล้าซะแล้ว
ครับ อ่อนซ้อนกาครับส่ำนี้ถือว่าพอดีบ่ครับนี่กาส่ำนี้
แม่นพอดี
พอดีอันตะกี้หลกมันคือมันน้อยแม่นก้อนน้อยน้อย
สัน
อ๋อมันน้อยไปเนาะครับเนาะ
สันแต่มันก็แข็งอยู่แต่มันหันสัน
อ๋อครับ คือแข็งหลกมันยังบ่ขาดแม่นบ่ครับ
ตัดต้นแล้ว
โอ้คันถ้าอ่อนมันหักมันขาดเลยแม่นบ่ครับ หลกไปนำถิ่มไปนำบ่ครับหือมันได้คือกัน
กาอ่อน กาอ่อนขันเอาไปดำมันกัน อ่อนโอ้ยห้วยไปน้ำหมองดำ
โอ้มันบ่สั้นบ่ตั้งแม่นบ่ครับ
โอ้ยอันนี้ดำสั้นดีพอเลย
คือดำบ่แล้วนี่ว่าติครับ
หน้าลุ่ม
โอ้
แดดอ่อนๆบ่ทนเด้กล้าอ่อน
โอ้ครับ มันลวกตายเลยแม่นบ่ครับ
พวกตายเลย
อ๋อโอ้นี่เป็น ไอ้ เทคนิคไอ้ดำนาต้องไอ้เมืองกาให้ดีครับกะกาให้ได้ ระยะพร้อมดำเขาจั่งสิติดดี นี่กาพอดีว่าซั่นครับ ก็สิได้เป็นอัน ปีที่สองนี่แหละครับเฮ็ดนาดำ อันสิได้เป็นประสบการณ์ครับ <laughs> หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
กาจังซี่ดำไว้มันก็เป็นเขาเลย
ครับ ปีแรกดำหาไร่ปีแรกไปหาซื้อกาสำเร็จครับเพราะว่าอันหว่านบ่เกิดหญ้าหลาย <laughs> แต่ที่นี่ก็งี้แต่หญ้าเกิดไถใหม่ หากามาดำปีนี้ ปีที่สองครับตั้งท่าดำเลย
เฮ็ดงานลำบาก
ลกอันนี้สิลกไปไว้ถ้าสามเขาครับสามเขาหม้องใดที่หว่านแล้วน้ำมันท่วมสูบบ่ออก เขาก็บ่เกิดไว้ถ้าสาม กินข้าวเช้าแล้วบ่ครับนี่
กินแล้ว
โอ้กินข้าวเช้าจั่งออกมานะครับเนาะลก
มาเลย
เครื่องมือแล้วบ่ครับนี่หรือใกล้สิแล้วคราวเดียว
แกก็เด้อลูกหลานเอ้ย
<laughs>
แล้วสองคนวัน
ครับ
เดี๋ยวจึงค่อยว่าแล้วละบาด
ครับ
เริ่มแดดแล้วลุงปัน
ครับ
แดดแล้ว
เริ่มแดดมาแล้วแดดแต่มันก็ยังครึ้มอยู่เนาะครับ แดดก็ยังเป็นตามีฝนอยู่มื้อนี้
ตกมาไม่อยู่
ครับ
ตกโลดตกโลดฮ้อน
เสียง
บางคนก็จะให้ตกบางคนก็ไม่อยากให้ตกเนาะ
ผู้เพิ่นหว่านข้าวแล้วเพิ่นก็อยากให้ตกเนาะครับเนาะ
แม่นผู้เพิ่นกำลังวานก็บ่อยากให้ตก
ครับแม่นอยู่
ใหญ่ๆเลย
ครับ
ปีนี้ก็ลงพ่อหลกอยู่ กัน
โอ้บักตัวผ่าไปบอกดอกแล้วครับนี่ เป็นลวก
ดำแล้วเป็นกอเลยเด้นี่กอดมือขึ้นบ่ทันนี่นี่
<laughs> มันก็สิแตกได้ดีคือกันแหล้วเนาะครับเนาะ
แม่น ดำแล้ว ถอดมือขึ้นปั๊บแตกกอป้าป้าป้าเลยเด้
<laughs> ครับพี่น้องมึงดำหน้าครับ เอ้มันลกกาสิไปดำหน้าบัดนี้ บ่ค่อยเห็นแล้วเด้ครับหน้าดำตกกาดำหน้านี่ครับปกติมีแต่หว่าน
มันจะอยู่ลาวเลย
90% นี่ครับสิหว่านดำก็สิแบบ
ประเทศลาวดำกัน
ครับ นี่ประเทศลาวเพิ่น ซอยกันดำลงแขกดำ
เมื่อกี้บ้านเฮาลงแขกไปเกี่ยวเขา
ครับ <laughs> นะครับ
บ่ส่งแขกดำนา
<laughs> ได้เมืองแต่วิดีโอต่างประเทศเพิ่นนะครับดำนา
แม่น
ส่วนจานเด็กน้อยเล่นขี้ตม
ประเทศลาวยังเขาเจ้ายังเป็นพื้นบ้านน้ำเหลิมอยู่
ครับ
จ้างกันกับ มือละ7,000 กีบเนาะ
เป็นจักบาทล่ะครับ <laughs>
เขาว่าเป็นเงิน100 กว่าบาทนี่แหละเงินไทย
เอ อโอ้100 กว่าบาทก็เฮ็ดต่างเฮ็ดซอยกันเอาแรงกันไปนำเนาะครับ
แม่น
อืม
7,000 กีบ
โอ้ คันแม่นนั่นอัน ของเราดำหมดทุ่งอ่าวนี่คือจั่งเขานี่คือสิงามได้ข้าวงามนะครับแต่ละปีนี่เนาะ
โคตรแล้ว
อีตะกี้ดำเขา
ยัด เหล้ายัดอันนี้เลยเนาะครับ
สมัยตะพ่อตะแม่เนี่ย
ครับโอ้
หน้าดำเนี่ย
ครับ
ซุมื้อนี้เฮ็ดบ่แล้วดอก
ครับ แม่นอยู่ครับ <laughs>
หน้า30 ไร่คิดประเมินว่าตัวสิแล้วก็เบิดเงินเป็น40,000 50,000หมดละ
โอ้คันถ้าดำแม่นบ่ครับ
แม่น
ตีไปไอ้ อันไร่ละ1,500
พูดแล้ว จ้าง
<laughs> 10 ไร่ก็ 15,000 20 ไร่ก็30,000แม่นซั่นล่ะครับ
เขากล้าอีก
<laughs> แม่นอยู่ครับ โอ้ ลงทุนหลายนะครับเนาะ
โอ้ย
ขายก็
กิโล 5 บาทนี่
จักสิได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ ดำแล้วก็ยังบ่ทันแล้วยังสิมาเหลือเกี่ยวอยู่เดะนะครับเนาะ
แม่น
บาดทีนี้จ่ายอีกรอบหนึ่ง
ไปอีกรอบนึง โอ้ยหลาย
ครับ
กันหน้าวานผมไข่เนี่ยต้นทุนน้อย
ครับ ครับเครื่องต่อเครื่องเลยนะครับ
ครึ่งต่อครึ่งลงไปอีก
อืม
แต่ผลผลิตก็สิบ่ส่ำใด
ครับ
หลาย
ลูกง่ายอยู่ลูก
หลกข้าวเดียวเต็มกำเต็มกำเลยนะครับ <laughs> โอ
กล้าใหญ่เด้ คันกล้าน้อยบ่เต็มเด้
้ เห็นนั่นนั่งมึงเขาเจ้าหลกกันกล้าที่ว่ามันแล้งมันแห้งเนาะครับเขาเจ้าเอาตั้งไปนั่งแล้วมีแต่ขี้ดินแหมแล้วก็ไอ้หลกทั้งขาดทั้งหลกกล้าน้อยๆนี่เด้ครับเพิ่นจะก็หลก
สมัยตะกี้ลูกการผงเนาะลุงปันเนาะ
เขตลาวเขาลก
คัน
หลกกาผงนี่แม่นหลกกาผงเหรอครับ
มันตามันหนาหน่อยนี่
กล้าผงคันมันขาดหัวโกน
เออ
พ่อแม่ก็พาเอาเสียมไป โศก
โอ้ครับซอเอาเล่นมา
สมัยตะกี้
โอ
แต่มัน้ขาดน่ะนะคันบ่ขาดก็บ่เป็นหยังหรอกว่า
ครับ
ซุมื้อก็สิบ่เฮ็ดหรอกติ
ครับ
ลุงปันบ่ตายก็อยู่ข้างเดียวของเฮามื้อนี้
<laughs> สู้ๆครับ <laughs> อันมันหอมแน่แล้วครับใกล้สิหมดแล้วล่ะ <laughs> คันเลียเลี้ยมแนมไปเต็มตะกร้าอยู่นี่เป็นตาใจออกอยู่ครับ
หมูมันหล่มๆแน่สิมันสิเอาบ่ได้ดอก
ครับ
สิได้แต่หมูมันสั้นแม่นบ่ล่ะ
ครับ โอ้เขานี่คันถ้าเปรียบใส่กับซ้ำเขาตอนนั้นอันเขาพรรษาใส่เบ็ดตัวนี้ครับนี่รุ่นนี้ปลาเกี่ยวต้วมๆตัวนี้ครับนี่
งามโพด
ครับ พุ่นน่ะ
ที่
ว่ามันสิใกล้สิถอกพุ่นแล้วสูง สิเพียงเอวพุ่นไหมครับกล้าแหมป๊าด ครับสิได้ดำปิดครับบัดทีนี้
เพียงบักน้ำโม่พอดี
<laughs>
น้ำโม่ไปเปียกพ่อเปียก
ครับ